สำหรับชาวลัคนาเมษนะครับในเดือนนี้ถือว่ายังเป็นเดือนที่อาจจะดูมีความอึดอัดเกิดขึ้นกับคุณอยู่ยังต้องเจอเหตุการณ์อะไรที่มันดูมีความเร่งด่วนเกิดขึ้นอยู่นะครับแต่ในมุมที่ดีเนี่ยมันจะมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับเรื่องของการเงินกับเรื่องของธุรกิจของคุณนะครับมันมีแนวโน้มที่จะมีมิตรดีๆมาช่วยกับเรื่องของการเงินมีโอกาสดีๆที่จะได้รับการสนับสนุนกับเรื่องของการเงินรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษว่าในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยชาวลัคนาเมษจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะครับว่านี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลนะครับก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มมาเลยครับ มาเริ่มมาที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาเมษก็คือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้ทั้งเดือนดาวตัวตนของคุณไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศวินาศมันหมายถึงความอึดอัดมันหมายถึงความผันผวนมันหมายถึงความเร่งด่วนนะครับซึ่งตัวคุณก็อาจจะต้องเจอลักษณะแบบนี้อยู่นะครับแต่ในมุมที่ดีก็คือการมีดาวราหูมาร่วมอยู่ด้วยเนี่ยดาวราหูกับดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุลมกันเวลาอยู่ร่วมกันอย่างน้อยมันก็มีส่วนช่วยส่งเสริมให้เกิดความคล่องตัวอะไรต่างๆทำอะไรได้เร็วได้ดีขึ้นนะครับแต่ในจุดที่ต้องระวังเนี่ยในช่วงต้นเดือนนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดการมีดาวพุธมาอยู่ร่วมด้วยเนี่ยดาวพุธเองกับดาวราหูเป็นคู่ศัตรูกันนะครับมันเป็นดาวคู่ของการมีปากมีเสียงต้องระวังเรื่องของคำพูดเวลาดาวพุธเจอกับดาวอังคารที่เป็นดาวตัวคุณมันก็เป็นช่วงที่คุณเองก็กล้าพูดอะไรแรงๆด้วยนะครับแถมดาวพุธเวลาอยู่จุดนี้ดาวเนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวมันมีความอ่อนเป็นประเป็นนิดและดาวพุธเนี่ยทำหน้าที่หนึ่งเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัสช้าเพราะฉะนั้นเรื่องที่ต้องระวังเลยก็คือเรื่องของคำพูดการเจรจาการสื่อสารหรืออะไรที่เกี่ยวกับสื่อการโพสต์อะไรต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับเพราะอีกจุดหนึ่งก็คือเวลาดาวพุธตกภพวินาศเนี่ยเขาให้ระวังการมีปัญหาความเสียหายที่เกิดจากเรื่องคำพูดเพราะฉะนั้นช่วงต้นเดือนเนี่ยหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยต้องระวังมากๆนะครับส่วนในช่องตัวคุณเนี่ยการมีดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์มาอยู่ในช่องนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่ตอนกลางคืนซึ่งดาวอาทิตย์อยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยดาวมีกำลังเด่นมากได้ตำแหน่งมหาอุดซึ่งถือว่าดีนะครับดาวอาทิตย์เป็นดาวของเรื่องของยศตำแหน่งอะไรต่างๆภาวะผู้นำในมุมที่ดีก็คือส่งผลดีกับเรื่องของการทำอะไรที่มันต้องมีระเบียบกฎเกณฑ์มีภาวะผู้นำมีความตื่นตัวกับคุณได้ดีดาวอาทิตย์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะนะครับซึ่งแปลว่าลูกหลานบริวารสิ่งใหม่ๆความคิดสร้างสรรค์ถึงแม้ตัวคุณเองเนี่ยยังดูอึดอัดนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์อะไรที่เกิดขึ้นเด่นๆได้ดีหรือมันก็จะเป็นช่วงที่ลูกหลานเนี่ยนะครับมีศักยภาพดีทำอะไรมีความโดดเด่นนะครับส่งผลให้เกิดความภูมิใจกับคุณได้ดีใน จังหวะนี้ ดาวอาทิตย์เจอกับดาวศุกร์นะครับเป็นคู่สมพลกัน มันเป็นคู่ที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถวางแผนบริหารอะไรต่างๆได้ดี ส่วนดาวศุกร์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ซึ่งตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ดาวศุกร์เนี่ยเขาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาดาวอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองเขาได้ตำแหน่งประอาจจะดูเหมือนอ่อนแต่จริงๆดาวศุกร์ตำแหน่งนี้มันเป็นจุดที่เขาเพิ่งเลยจุดพีคมาดาวยังได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขถือว่ามีกำลังดีก็ไม่ได้อ่อนด้อยเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เป็นเรื่องของการเงินที่มาสัมพันธ์กับตัวก็มีเรื่องของการเงินให้จัดการเรื่องของการเงินให้คิดอะไรต่างๆได้ดี ซึ่งในมุมที่ดีคุณก็จะสามารถบริหารจัดการกับเรื่องของการเงินได้ดีวางแผนได้ดี ดาวศุกร์เป็นเรื่องของปัตตนิเรื่องของคู่เรื่องของคนรักที่มาใส่ใจกับคุณนะครับมาให้ความสนใจดูแลใส่ใจคุณได้ดีเพราะดาวความรักมาทับตัวอันนี้ก็อยู่ในจุดที่ดีนะครับเดี๋ยวพอดาวต่างๆย้ายก็จะค่อยๆอยู่ในจุดที่ดีเพิ่มขึ้นอีกตั้งแต่วันที่เจ็ดดาวพุธย้ายอ่ะไม่ต้องระวังดาวพุธตกวินาศและดาวพุธไม่เจอดาวคู่ศัตรูและก็เรื่องของคำพูดปัญหาที่จะเกิดความเสียหายจากคำพูดอะไรก็ลดลงไปนะครับการเจรจาอะไรต่างๆมันก็ดูไม่ค่อยติดขัดไม่ค่อยผันผวนแล้วนะครับส่วนพอวันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์ก็ย้าย ดาวอาทิตย์เป็นเรื่องของลูกหลานบริวารยังย้ายไปอยู่จุดนี้ยังมีกำลังเด่นศักยภาพของลูกหลานบริวารยังมีศักยภาพดีนะครับดาวเนี่ยสัมพันธ์อยู่กับดาวพฤหัสที่ความหมายหนึ่งเป็นคำว่าสุภะเพราะฉะนั้นก็มีส่วนกับการส่งเสริมนะครับทำให้คุณรู้สึกดีภูมิใจอะไรต่างๆได้ดีดาวเนี่ยมาเจอกันนะแล้วก็เป็นคู่มิตรกันเนี่ยนะครับในช่องการเงินสำหรับบางท่านเนี่ยนะครับก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ลูกหลานให้เงินด้วยอ่ะนะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดดีแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของธุรกิจก็คือลูกหลานมาช่วยกับเรื่องของธุรกิจนะครับบริวารมีส่วนกับการช่วยส่งเสริมช่องทางธุรกิจอะไรต่างๆได้ดีนะครับและเดี๋ยวพอวันที่ ยี่สิบเอ็ด ดาวศุกร์ย้ายอีกดาวศุกร์มาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรแข็งแรงในเรื่องของการเงินก็ส่งผลดีกับเรื่องของการเงินเรื่องของธุรกิจที่ในช่วงนี้ก็จะดูมีความเสถียรได้ดีนะครับถ้ามีธุรกิจอะไรที่ได้ในช่วงนี้ก็จะเป็นแบบธุรกิจที่มันได้ระยะยาวอ่ะนะครับถือว่าเป็นจุดที่ดีการเงินก็มีโอกาสเข้ามาต่อเนื่องได้ดีดาวศุกร์เจอดาวอาทิตย์เป็นคู่สมพลก็ยังส่งผลต่อการบริหารนะครับหรือแม้แต่ถ้าจะมองอะไรที่เกี่ยวกับด้านการลงทุนก็ได้เพราะดาวอาทิตย์มาจากคำว่าปุตตะก็ส่งผลดีกับด้านการเงินด้วยเช่นกันนะครับพอวันที่ ยี่สิบห้า ดาวพุธก็ย้ายตามมาซึ่งดาวพุธก็มาสัมพันธ์อยู่กับดาวศุกร์ที่เป็นคู่ธาตุน้ำกันนะครับมันก็เลยส่งผลดีกับเรื่องของการขายการเจรจาอะไรกับเรื่องของการเงินซึ่งอย่างที่บอกนะครับเดือนนี้เนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องธุรกิจของคนลัคนาเมษเนี่ยเป็นเดือนที่ดูมีความโดดเด่นได้ดีเลย มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ โดยหลักๆก่อนนะนะครับ จริงๆดาวการเงินเนี่ยคือดาวศุกร์แต่ว่าอยากจะพูดถึงดาวใหญ่ก็คือดาวพฤหัสที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่ในช่องการเงินของชาวลัคนาเมษจริงๆผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ แต่อธิบายอีกทีดาวพฤหัสเนี่ยมันเป็นดาวของสติปัญญาเนาะเพราะฉะนั้นเวลามาอยู่ในช่องการเงินก่อนหน้านั้นมันมีแต่ดาวมฤตยูซึ่งมันอาจจะมีความผันผวนอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเงิน แนวคิดกับเรื่องของการอยากปรับเปลี่ยนอะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจที่มันเกิดอยู่พอมีดาวพฤหัสมาร่วมด้วยมันก็จะเริ่มมีเรื่องของมีปัญญา มีการคิดอ่าน มีการเรียนรู้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจที่ดีนะครับ ดาวพฤหัสมาจากคำว่าสุภะอ่ะมันมีโอกาสกับการเติบโตขยายหรือมีเกณฑ์กับการได้รับการสนับสนุนกับเรื่องของการเงินได้ดีนะครับ ดาวพฤหัสมาจากคำว่าวินาศอ่ะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคดีความกับด้านการเงินนะครับในมุมที่ต้องระวังอาจจะต้องระวังอยู่บ้างถ้าเกิดใครดาวพฤหัสเป็นกาลกินีอะไรประมาณแบบนี้นะครับแต่ว่าในมุมที่ดีก็คือมันก็อาจจะมีเกณฑ์กับการจัดการเรื่องของคดีความในมุมที่ดีกับด้านการเงินของคุณได้นะครับหรือใครที่ทำธุรกิจที่ไปเกี่ยวกับด้านต่างประเทศด้านออนไลน์ด้านสายมูแน่นอนครับเรื่องนั้นก็จะมีเกณฑ์ที่จะสร้างรายได้กับชาวพิจิกได้ดีในเดือนนี้นะครับในช่วง หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด ดาวการเงินของคุณดาวศุกร์เนี่ยมาทับตัวเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของการเงินมาให้จัดการดาวเนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองเป็นประนะครับนอกจากเรื่องธุรกิจของตัวเองก็อาจจะต้องไปจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินของคนอื่นด้วยเหมือนกันนะครับแต่ในมุมที่ดีเวลาดาวการเงินมาทับตัวมันมีเรื่องของจังหวะการเงินเข้ามาได้ดีนะครับและดาวเนี่ยได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขถ้าได้มาก็ได้เป็นอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันเป็นก้อนที่โดดเด่นได้เหมือนกันนะครับดาวการเงินอยู่กับดาวอาทิตย์ที่เป็นคู่สมพลกันและดาวอาทิตย์ก็มีกำลังดีมันก็ส่งผลให้คุณวางแผนบริหารจัดการกับเรื่องของการเงินได้ดีดาวอาทิตย์มาจากคำว่าปุตตะนะครับอ่ะถ้ามองในเรื่องของการเน้นกับเรื่องการเทรดการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้ดีและดาวมันมีกำลังเด่นก็ถือว่าเป็นเดือนที่ทั้งเดือนเลยนะนะครับที่อะไรที่เกี่ยวกับการลงทุนก็เป็นจุดเรื่องหนึ่งที่เด่นสำหรับการเงินของชาวพิจิกเหมือนกันนะครับส่วนเดี๋ยวพอดาวต่างๆย้ายเริ่มตั้งแต่วันที่เจ็ดดาวพุธย้ายมาสัมพันธ์กับดาวการเงินของคุณนะครับในช่วงที่เขาจะต้องเจอกันก็คือช่วง ตั้งแต่วันที่เจ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยซึ่งเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันเพราะฉะนั้นดาวพุธเป็นเรื่องของการขายการเจรจาการติดต่ออะไรต่างๆดาวพุธเป็นคำว่าอริอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องค่าเช่าเรื่องการประมูลอะไรต่างๆก็มีส่วนกับการส่งผลดีกับการเจรจาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเพราะดาวมันออกจากภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศก็ดีขึ้นนะครับสิบสี่ดาวอาทิตย์ย้ายมาอยู่ในช่องการเงินของคุณโดยตรงดาวอาทิตย์มาจากคำว่าปุตตะซึ่งหมายถึงลูกหลานบริวารนะครับหมายถึงการลงทุนหมายถึงสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ลูกหลานบริวารมาให้เงินนะครับเอาเงินมาให้ นะครับหรือลูกหลานบริวารลูกน้องมีส่วนกับการช่วยสนับสนุนส่งเสริมช่องทางธุรกิจนะครับได้ดีนะครับมีนำพาช่องทางการเงินอะไรต่างๆได้ดีเพราะเขามาเจอกับดาวพฤหัสที่เป็นคู่มิตรกันซึ่งมาจากคำว่าสุภะที่แปลว่าการส่งเสริมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมีส่วนกับการส่งเสริมได้ดีเพราะมันเป็นคู่มิตรที่ดีต่อกันพอยี่สิบเอ็ดดาวศุกร์ย้ายมาดาวการเงินเองเนี่ยนะครับย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองเลยแข็งแรงเพราะฉะนั้นจังหวะนี้มันมีโอกาสกับการได้เงินเข้ามาได้แน่นอนนะครับและถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเงินอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นการได้นะครับหรือธุรกิจที่มันเป็นระยะยาวในช่วงจังหวะนี้เพราะดาวได้ตำแหน่งเกษตรมันมีความมั่นคงดีดาวศุกร์ยังเจอดาวอาทิตย์ที่เป็นคู่สมพลดาวศุกร์เจอดาวพฤหัสที่เป็นเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนมันก็อาจจะมีแนวโน้มกับการได้สปอนเซอร์ได้รับการสนับสนุนจากเรื่องของการเงินด้วยนะครับพอวันที่ยี่สิบห้าดาวพุธย้ายตามมามาอยู่เจอกับดาวศุกร์ที่เป็นคู่ธาตุกันมาเจอกันในราศีธาตุดินที่เป็นธาตุที่เป็นมิตรกับธาตุน้ำนะครับก็ส่งผลดีให้การขายการเจรจาอะไรต่างๆเนี่ยส่งผลดีเป็นช่องทางหนึ่งที่จะก่อให้เกิดเรื่องการเงินได้ดีนะครับดาวพุธเองมาจากคำว่าอริอ่ะส่งผลดีกับเรื่องของค่าเช่าเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อที่มีเกณฑ์กับการจะได้เข้ามาในช่วงนี้ด้วยเช่นกัน มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานคือดาวเสาร์นะครับในเดือนนี้ดาวการงานของคุณก็ยังโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะซึ่งก็แปลง่ายๆว่ามันยังมีงานเข้ามาได้ดีงานยังสำเร็จลุล่วงอะไรต่างๆไปได้ดีนะครับแถมดาวเกตที่มากระตุ้นนะครับอยู่ในคำว่าลาภะนะครับจริงๆดาวเกตอยู่ในคำว่าลาภะแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคแต่ดาวเนี่ยมาสัมพันธ์กับดาวการงานของคุณเพราะฉะนั้นมันก็ดูมีเกณฑ์กับการกระตุ้นความหลากหลายของเรื่องของการงานที่เข้ามาในจังหวะนี้ด้วยเช่นกันนะครับอีกจุดหนึ่งดาวเกตเจอกับดาวเสาร์มันอาจจะกระตุ้นความอึดถึกทนของคุณได้ดีด้วยนะครับมันเหมือนกับสู้งานได้ดีในช่วงนี้นะครับถึงแม้อย่างที่บอกตัวคุณเองไปอยู่ในวินาศมันอาจจะมีเรื่องของความอึดอัดบ้างนะครับแต่คุณจะดูอึดดีในช่วงนี้นะครับคราวนี้ถ้าดูองค์ประกอบอื่นนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยการที่ดาวพุธไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศจนถึงวันที่เจ็ดเนี่ยดาวพุธเป็นคำว่าสหัชชะนะครับซึ่งอาจจะแปลเป็นเรื่องของการขายการเจรจาการติดต่อดาวมีความอ่อนและไปอยู่ในภพวินาศมันก็อาจจะดู มีความยากหน่อยต้องระวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเอกสารที่มันมีความผันผวนได้นะครับแถมถ้าแปลดาวพุธที่เป็นคำว่าสหัชชะแปลเป็นคำว่าเพื่อนอ่ะถ้าเกี่ยวกับงานก็อาจจะหมายถึงเพื่อนร่วมงานก็ได้ซึ่งดาวเนี่ยไปอยู่ในคำว่าวินาศและสัมพันธ์ไม่ค่อยดีกับดาวราหูที่เป็นคำว่าลาภะที่เป็นคู่ศัตรูกันนะครับอาจจะทำให้เวลาทำอะไรนะครับอาจจะมีความคิดกับเรื่องของเป้าหมายการทำงานอะไรเนี่ยไม่ค่อยสอดคล้องกันใน ช่วงนี้หรือกับเพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่นะครับในช่วงต้นเดือน หรือการสื่อสารการสื่อเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะครับเวลามันอยู่ในคำว่าวินาศเนี่ยมันอาจจะเกิดการผิดพลาดได้ หรือข้อมูลที่คุณได้มามันอาจจะเป็นข้อมูลเท็จอะไรแบบนี้นะครับและก็ต้องระวังเรื่องการสื่ออะไรนี้ที่ไปเกี่ยวกับงานเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอวันที่เจ็ดไปแล้วดาวพุธย้ายออกจากภพวินาศหายอ่อนกำลังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเพื่อนร่วมงานก็จะมีส่วนกับการร่วมกับคุณได้ดีแล้วนะครับการที่ดาวตัวคุณอยู่กับดาวราหูในมุมที่ดีก็คือทำอะไรมันก็ยังดูมีความคล่องนะถึงแม้จะเจอสภาวะอึดอัดก็ตามนะครับคราวนี้ ถ้าองค์ประกอบอื่นดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวคำว่าปุตตะเรื่องของบริวารลูกน้องนะครับดาวเนี่ยมีคุณสมบัติดีทั้งเดือนนะ หนึ่งถึงสิบสี่ ได้ตำแหน่งมหาอุดเลยแล้วก็มาร่วมกับคุณได้ดีเพราะดาวมาทับตัวกับตัวคุณอยู่นะครับและได้ตำแหน่งมหาอุดส่วนพอวันที่สิบสี่ไปแล้วดาวเนี่ยไปอยู่ในเรื่องการเงินดังมีกำลังดีศักยภาพลูกน้องยังดีแถมไปเจอกับดาวพฤหัสที่เป็นคู่มิตรกันนะครับซึ่งเป็นคำว่าสุภะแสดงว่ามีส่วนกับการช่วยสนับสนุนส่งเสริมคุณได้ดีนะครับส่วนถ้ามองในเรื่องของเจ้านายผู้ใหญ่นะครับการที่ดาวพฤหัสที่เป็นคำว่าสุภะเนี่ยมาอยู่ในเรื่องการเงินของคุณนะครับก็อาจจะทำให้โดยหลักๆเนี่ยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเนี่ยก็พร้อมกับการจะสนับสนุนกับเรื่องการเงินกับเรื่องงบต่างๆของคุณได้ดีอยู่แล้วแหละนะครับยิ่งในเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวมีดาวดีมาสัมพันธ์ที่เป็นคู่มิตรก็อาจจะส่งผลกับเรื่องของการอนุมัติอะไรที่เกี่ยวกับงบการเงินอะไรต่างๆกับคุณได้ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งพอยี่สิบเอ็ดที่ดาวศุกร์ที่เป็นดาวการเงินเองเนี่ยมาแข็งแรงนะครับมันก็อาจจะส่งผลให้มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินเข้ามาซึ่งอาจจะมาจากเรื่องของการงานด้วยเช่นกัน และพอยี่สิบห้าดาวพุธนะครับไปอยู่ในจุดที่เจอกับดาวศุกร์ที่แข็งแรงในจังหวะนี้ก็ช่วยส่งผลให้เรื่องการขายการเจรจาการติดต่ออะไรก็ดูง่ายขึ้นมาอีกด้วย มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวศุกร์นะครับในเดือนนี้เนี่ยนะครับดาวความรักของคุณเนี่ยนะครับถือว่ามีกำลังดีทั้งเดือนนะอ่ะในช่วงต้นเดือนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยดาวความรักมาทับตัวคุณจริงๆเนี่ยดาวอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองอาจจะดูมีความอ่อนแต่ดาวเนี่ยได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขเพราะฉะนั้นถือว่าคู่ของคุณสำหรับคนมีคู่นะก็มีศักยภาพดีแหละนะครับในมุมที่ดีเลยดาวคู่มาทับตัวมันแปลว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คู่ของคุณดูค่อนข้างใส่ใจคุณให้ความสำคัญคุณนะครับได้ดีและในมุมที่ดีเลยก็คือเป็นช่วงที่เขาจะดูยอมคุณโอนอ่อนตามคุณได้ดีเพราะเขามาใส่ใจกับตัวคุณนะครับดาวอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่มาจากคำว่าปุตตะอ่ะก็มีส่วนกับการช่วยเสนอไอเดียคิดอ่านอะไร ต่างๆนะครับหรือแม้แต่บางทีก็สร้างความสดใสให้คุณได้ดีนะครับอยู่ในมุมที่ดีเพราะเขาเป็นคู่สมพลกันนะครับและเดี๋ยวพอดาวต่างๆย้ายนะครับวันที่เจ็ดดาวพุธย้ายอ่ะดาวพุธเป็นดาวคู่ธาตุกับดาวความรักก็เวลามาสัมพันธ์กันนะครับถึงแม้จะมาสัมพันธ์กันในราศีที่เป็นราศีธาตุไฟแต่ก็มีส่วนกับการช่วยปรับกับเรื่องต่างๆอะไรได้ดีและก็เป็นคู่เสน่ห์ด้วยนะครับพอวันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดดาวศุกร์ย้ายซึ่งจุดนี้ก็คือการที่ดาวความรักเนี่ยนะครับมาอยู่ในบ้านตัวเองแต่มาอยู่ในบ้านตัวเองที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องของธุรกิจดาวเนี่ยมันได้ตำแหน่งเกษตรมีความแข็งแรงดีเพราะฉะนั้นก็จะเป็นช่วงที่คู่ของคุณเขาก็ยังมีความมีศักยภาพของเขามีแต่ช่วงนี้เขาก็จะมีความเป็นตัวตนของเขาได้ดีเขาอาจจะไม่ได้ยอมคุณทุกเรื่องแล้วเพราะดาวไม่ได้เป็นประแล้วนะครับและก็มีความชัดเจนได้ดีแต่ในมุมที่ดีก็คือดาวเนี่ยเขาก็ไปเจอกับดาวพฤหัสที่เป็นคำว่าสุภะนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าเขาก็ยังอยู่ในจุดที่ให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมมีความเข้าอกเข้าใจไว้เนื้อเชื่อใจคุณอยู่ในมุมที่ดีเลยนะครับดาวสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ซึ่งก็ยังสร้างความสดใสพระดาวอาทิตย์เป็นคำว่าปุตตะนะครับก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีกับเรื่องความรักนะครับและเดี๋ยวพอดาวพุธย้ายมาอีกวันที่ยี่สิบห้าคราวนี้ดาวพุธกับดาวศุกร์ก็เจอกันอีกนะครับเป็นดาวคู่ธาตุน้ำเป็นดาวของความมีเสน่ห์แถมไปเจอกันในราศีพฤษภที่เป็นราศีธาตุดินที่เป็นธาตุที่เป็นคู่มิตรกันเนี่ยกับธาตุน้ำเนี่ยก็ส่งผลดีนะครับก็ส่งผลให้ตัวคู่ของคุณเองก็ดูมีความมีเสน่ห์อะไรต่างๆมีส่วนช่วยกับการเจรจากับเรื่องของการเงินการขายอะไรต่างๆช่องทางการเงินได้ดีนะครับจริงๆเนี่ย สำหรับบางท่านเนี่ยนะครับอาจจะมีเกณฑ์ที่คู่จะมาร่วมทำธุรกิจนะครับการจะเปิดธุรกิจอะไรร่วมกันในช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายมาเนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด พฤษภาไปเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ดีเช่นกันนะครับคราวนี้สำหรับคนโสดนะครับอาจจะมีความต่างกันไปหน่อยนะครับคือคนโสดเนี่ยในช่วงหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยการที่ดาวศุกร์นะครับมาทับตัวนะครับมันเป็นเรื่องที่จะมีเรื่องของคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์แหละแต่ดาวเนี่ยมันเป็นประนะครับมันอาจจะต้องระวังคนที่มาปฏิสัมพันธ์อาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วอ่ะนะครับอันนี้จุดที่ต้องระวังและยิ่งเดี๋ยวพอตั้งแต่วันที่เจ็ดนะครับไปเนี่ยที่ดาวพุธเขาย้ายมามันจะเหลือแต่ดาวตัวคุณอยู่กับดาวราหูซึ่งคู่นี้เนี่ยคู่ใจเร็วนะครับอาจจะแบบอยู่ในจังหวะที่เวลาทำอะไรแบบตัดสินใจแบบกามนิตหนุ่มอะไรแบบนั้นนะครับก็ก็จะมีความใจเร็วมีความเจ้าชู้อยู่ในตัวคุณในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องระวังตอนที่ดาวความรักยังเป็นประอยู่ระวังไปเจอคู่คนอื่นเขาเข้าอะไรประมาณแบบนี้นะครับแต่เดี๋ยวพอ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปแล้วที่ดาวศุกร์ย้ายมาแข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองอันเนี้ยก็อาจจะอยู่ในจุดที่ดีจริงๆที่มันไม่ต้องกังวลกับเรื่องคนที่เราปฏิสัมพันธ์ด้วยเป็นคนมีคู่แล้วอะไรประมาณแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีกับเรื่องความรักนะครับโดยเฉพาะหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปสำหรับชาวลัคนาเมษ มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวราหูนะครับดาวเนี่ยยังไปอยู่ในคำว่าวินาศนะครับเพราะฉะนั้นเวลาดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าวินาศเนี่ยการที่จะได้อะไรการที่จะสำเร็จลุล่วงอะไรเนี่ยบางทีมันก็จะต้องมีเรื่องของการพลิกแพลงนะครับต้องคอยปรับคอยพลิกแพลงอะไรต่างๆนะครับอาจจะมีความยากอยู่ในระดับหนึ่งยกเว้นว่าเรื่องที่มันเกี่ยวกับคำว่าวินาศเรื่องที่มันเกี่ยวกับด้านต่างประเทศด้านของออนไลน์สายมูนะครับของแปลกๆอะไรแบบนี้อ่ะมันก็จะมีเกณฑ์กับการได้สิ่งนั้นด้วยเพียงแต่ว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับการที่มีดาวพุธนะครับมาร่วมกับดาวโชคลาภซึ่งเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับถึงแม้ดาวพุธจะมีความอ่อนกำลังแต่มันมีดาวคู่ศัตรูมันทำให้ ไอ้การจะได้อะไรแบบง่ายๆการที่จะสำเร็จอะไรบางทีมันก็อาจจะยังดูมีอุปสรรคหน่อยมีคู่แข่งหน่อยเพราะมันมีดาวที่เป็นคู่ศัตรูกับโชคลาภมาสัมพันธ์อยู่นะครับส่วนในมุมที่ดีก็คือการที่ดาวตัวคุณไปอยู่ในคำว่าวินาศอ่ะในมุมคุณอาจจะอึดอัดอะไรแหละแต่อย่างน้อยดาวอังคารตัวคุณกับดาวเรื่องโชคลาภเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุลมกันเพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกันมันก็เสริมกันดาวคู่ธาตุช่วยให้เกิดความคล่องตัวขึ้นมีโอกาสที่คุณเองเนี่ยถึงแม้อึดอัดก็ตามแต่ว่ามันก็เพิ่มโอกาสกับการทำอะไรที่มันสำเร็จได้คล่องขึ้นกว่าเดิมโดยเฉพาะเดี๋ยวพอวันที่ เจ็ดไปแล้วที่ดาวพุธเขาย้ายออกเนี่ยมันทำให้เหลือแต่ดาวตัวคุณดาวอังคารกับดาวราหูที่เป็นคู่ธาตุกันก็จะเสริมเรื่องของความสำเร็จได้ดีมากขึ้นถึงแม้มันยังจะต้องคอยพลิกแพลงอะไรก็ตามนะครับส่วนโดยหลักๆเนี่ยในช่องโชคลาภของคุณเนี่ยนะครับในเดือนนี้มีดาวเสาร์ที่เป็นเรื่องการงานเพราะฉะนั้นมันก็ยังมีเรื่องของการมีโชคกับเรื่องของการงานการได้งานเข้ามางานยังคงสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีการมีดาวเกตมาอยู่ในช่องโชคลาภก็ยังเป็นเดือนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีอะไรที่มันเป็นเหตุการณ์แปลกๆในมุมที่แบบก่อให้เกิดลาภผลกับคุณได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับเป็นเดือนที่ดีที่บางทีจะบนบานศาลกล่าวขออะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคกับคุณได้ดีและจากการที่ดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าวินาศนะครับมีเกณฑ์กับการได้ของแปลกๆมีเกณฑ์กับการประสบความสำเร็จกับเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศนะครับมีเกณฑ์กับการประสบความสำเร็จอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคดีความงานวิจัยนะครับอันเนี้ยก็มีแนวโน้มที่จะเกิดอยู่แล้วยิ่งในเดือนนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวพอตั้งแต่วันที่ สิ สี่ ที่ดาวอาทิตย์เขาย้ายไปสัมพันธ์กับดาวพฤหัสที่ความหมายหนึ่งมาจากคำว่าวินาศมันเหมือนกับอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศมันมีดาวดีมาสัมพันธ์กระตุ้นด้วยมันก็ยิ่งเพิ่มโอกาสที่ไอ้เรื่องของการที่จะได้ตามที่บอกมานะครับได้ของแปลกๆเข้ามาได้มีโชคลาภกับสิ่งเร้นลับได้เรื่องของคดีความที่มันแบบสำเร็จลุล่วงอะไรต่างๆหรือเรื่องที่เกี่ยวกับต่างประเทศที่มันจะสำเร็จสำลิดผลตามที่เราตั้งใจไว้อะไรแบบนี้นะครับก็จะมีเกณฑ์ที่มันจะเกิดขึ้นได้ดีในช่วงตั้งแต่ สิบสี่ ไปด้วยในเดือนนี้และ ยี่สิบเอ็ด ดาวศุกร์ที่ย้ายมาก็ยิ่งเสริมนะครับเพราะเจ้าของบ้านเขาแข็งแรงดาวพฤหัสก็เลยพลอยได้อานิสงส์ดูแข็งแรงดีด้วยนะครับก็อยู่ในจุดที่ดีเลยกับเรื่องของโชคลาภในมุมที่ไปเกี่ยวกับคำว่าวินาศของชาวราศีเมษ ส่วนนักเสี่ยงโชคแน่นอนครับการที่ดาวโชคลาภของคุณยังไปอยู่ในคำว่าวินาศถ้ายังชอบเรื่องของการเสี่ยงอยู่นะครับมันก็คงจะต้องเอ่อมุดลงไปในดินนะครับหรือไม่งั้นก็จะต้องเกี่ยวกับด้านประเทศเพื่อนบ้านอันนี้ครับเสี่ยงกับในระบบนั้นซึ่ง ในเดือนนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่ สิบสี่ ไปเนี่ยมันมีโอกาสกับการจะมีโชคลาภกับด้านกับทางนั้นได้เหมือนกันเพราะว่าไอ้ดาวอาทิตย์ที่มันมากระตุ้นดาวพฤหัสที่เป็นคำว่าวินาศเนี่ยมันค่อนข้างส่งผลเสริมและดาวตัวคุณก็อยู่กับดาวโชคลาภในคำว่าวินาศอยู่แล้วมันมีโอกาสที่เกิดขึ้นได้เหมือนกันส่วนถ้าถามว่าเกี่ยว ใช้ตัวเลขอะไรอะไรประมาณนี้นะครับเวลาดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าวินาศและสัมพันธ์กับตัวคุณก็ ขอเลยครับขอหรือไม่งั้นก็เอาไปไปมูไปอะไรแบบนี้เอาตัวเลขตรงนั้นนั่นแหละมานะครับจัดการเรื่องของการเสี่ยงโชคเพราะอย่างที่บอกทั้งตัวเองไปอยู่ในวินาศเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับและดาวเกตที่มาให้โชคให้ลาภเนี่ยมันก็เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นมูเลยครับในเดือนนี้ และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ